สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านสู่กำลังวางภัยเพื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจะเข้ารอบที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นจะอ่อนกำลังลงครับแถมร่องมรสุมหรือร่องฝนก็จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่เหนือไทยที่ลาวตอนบนด้วยนะครับเรื่องนี้ผมเตือนคุณผู้ชมมาหลายครั้งล่วงหน้าแล้วนะครับเพราะว่าความหมายของการที่ปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้ก็คือจะทำให้ทั่วไทยและสปปลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนั้นจะมีฝนลดลงครับแถมการเลื่อนขึ้นไปสูงขึ้นของร่องมรสุมหรือร่องฝนนี้ยังเป็นสัญญาณการพาฝนออกไปที่ทำให้บางพื้นที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงตามธรรมชาติตามที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้านี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งอันดามันอยู่นะครับส่วนคลื่นลมทะเลก็จะเบาลงทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับจากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ รอบนี้ก็มาเตือนต่างจากทุกวันนะครับคือมาบอกกับคุณผู้ชมว่าฝนจะน้อยลงในหลายพื้นที่แล้วนะครับโดยแต่ละภาคจะมีฝนลดลงเหลือ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แถมจะมีแบบนี้ยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยครับโดยเช้าวันพฤหัสบดี ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนั้นมีโอกาสมีฝนในหลายจังหวัดทางอีสานด้านตะวันออกและภาคใต้ตอนกลางนะครับส่วนช่วงเย็นถึงบ่ายนะครับบ่ายถึงเย็นจะมีฝนเน้นๆแค่ด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้ตอนบนครับเนื่องจากว่ายังอยู่ในแนวที่เหลือลมมรสุมพัดขึ้นไปสร้างฝนให้ได้อยู่นะครับส่วนคนอื่นๆส่วนใหญ่ก็ยังพอจะมีฝนกันได้บ้างในลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นครับอย่างนี้ระวังนะครับความร้อนตอนกลางวันจะกลับมาด้วยอุณหภูมิสูงที่สุดในระดับ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาในแต่ละภาคกันเป็นส่วนใหญ่เลยครับทำให้ต้องระวังต่อเนื่องกับอันตรายจากรังสี ยู วี ตอนกลางวันเนื่องจากว่าทั่วไทยจะมีค่า ยู วี ในเกณฑ์ที่สูงจัดถึงอย่างน้อยสิ้นเดือนนี้ซึ่งช่วงเวลาที่รังสี ยู วี จะยังคงมีความเข้มข้นมากนั้นและเป็นอันตรายต่อผิวพรรณก็คือตอน เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครับจึงต้องระวังแม้จะเป็นช่วงหน้าฝนอยู่ก็ตามนะครับ สำหรับการจะเกิดฝนน้อยนับจากนี้ยังสัมพันธ์กับการเกิดฝนทิ้งช่วงตามธรรมชาติที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมของทุกปีด้วยนะครับดังนั้นพื้นที่ต่อไปนี้น่าห่วงครับก็คือคนในตอนกลางของประเทศในภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนอีสานตอนล่างบางแห่งนะครับแล้วก็ภาคเหนือโซนทางเชียงรายตากบางจุดนั้นท่านเผชิญกับสถานการณ์ของการมีฝนน้อยมาก่อนหน้านี้เป็นสิบวันแล้วนะครับแบบนี้ท่านกำลังจะเข้าเกณฑ์ของการมีฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นระวังฝนทิ้งช่วงจะเล่นงานได้เลยนะครับขอให้ใครที่อยู่ในโซนที่ผมพูดถึงเหล่านี้วางแผนจัดการน้ำให้ดีมิฉะนั้นท่านอาจได้รับผลกระทบและทำให้ผลผลิตเสียหายจากการขาดแคลนน้ำได้นะครับ แบบนี้ก็ถือเป็นช่วงทองของคนที่ยังไม่ต้องการฝนในช่วงเวลานี้ครับ การทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้จะฉลุยปลอดฝนในหลายพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในวันเสาร์ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายถึงค่ำยังเสี่ยงฝนได้เยอะในหลายพื้นที่อยู่เช่นเดิมนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะ นี่คือ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ